มาแล้วครับถัง 1,000 ลิตรนะครับ และประกัน 15 ปี เดี๋ยวเราจะทำการ ติดตั้ง ลูกลอยนะครับ นะครับ <coughs> นี่เราก็ติดตั้ง ลูกลอย เสร็จแล้วนะครับ ใน ส่วนของปั๊ม <coughs> เราจะใช้เป็นปั๊มของ มิซูนะครับโมเดล WBP 85 Q5 นะครับ นี่ รับประกันมอเตอร์ 5 ปี นะครับ ครับอันนี้ก็ช่างเก่งก็ต่อใช้งานนะครับ ก็ท่อขาเข้าอันนี้จะเป็นท่อ3/4นะครับมีวาล์วตัวหนึ่ง แล้วก็ขาออกก็จะเป็นท่อ1/2นะครับแล้วก็มีวาล์วขาออกตัวหนึ่ง จำเข้ากับลายที่ใช้ในบ้านนะครับ ส่วนเข้าถังอันนี้ก็จะมาลายเมนประปานะครับเข้ามาก็มีวาล์วตัวหนึ่งก่อนเข้าถัง ครับตอนนี้ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับเดี๋ยวเหลือ ช่างเก่งเดี๋ยวเดินเมนไฟนะครับตอนนี้ก็ ใช้ปลั๊กเทสไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมงานนะครับ